สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอินทิกรัลเชิงเส้นนะครับ โดยที่สนามเวกเตอร์ F ของเรานะครับ เป็นอิสระของวิถีนะครับ ก็จากบทนิยามที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าอินทิกรัลเชิงเส้นนะครับ จะเรียกว่าเป็นอิสระจากวิถีหรือ independent of path นะครับ ถ้าอินทิกรัลเชิงเส้นโค้ง C ซึ่งเรียกเป็นช่วงๆ หรือตามวิถีทุกๆวิถีที่เชื่อมจุด A และ B ไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับจุด A และ B แต่ละคู่ใด ๆ ในบริเวณ D นะครับ เราจะเรียกอินทิกรัลเชิงเส้นนั้นว่า เป็นอิสระจากวิถีนั่นเองครับ โดยทฤษฎีบทที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าถ้า f นะครับ f เป็นสนามเวกเตอร์นะครับ อยู่ในรูปของฟังก์ชัน f นะครับ คูณอยู่กับเวกเตอร์ i บวกกับฟังก์ชัน g คูณอยู่กับเวกเตอร์ j และฟังก์ชัน h คูณอยู่กับเวกเตอร์ k เมื่อ f g และ h เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับ แล้วเราจะได้ว่าอินทิกรัลเชิงเส้นนะครับ จะเป็นอิสระของวิถีก็ต่อเมื่อมีฟังก์ชัน phi นะครับ ซึ่งสามารถหาได้จากสนามเวกเตอร์ f จะเท่ากับตัว del ดำเนินการอยู่กับ phi นั่นเองครับ ต่อไปทฤษฎีบทที่สองครับ เขาบอกว่าถ้า f นะครับ เป็นสนามเวกเตอร์และอยู่ในรูปแบบของฟังก์ชัน f คูณอยู่กับเวกเตอร์ i บวกกับฟังก์ชัน g คูณอยู่กับเวกเตอร์ j เมื่อ f g เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องแล้วนะครับ การอินทิกรัลเชิงเส้นนั้นจะเป็นอิสระของวิถีก็ต่อเมื่อเราเอาฟังก์ชัน f มา diff เทียบ y และฟังก์ชัน g มา diff เทียบ x ผลลัพธ์สุดท้ายต้องเท่ากันนั่นเองครับ ดังตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เขาว่าจงแสดงว่า f เป็น conservative หรือเป็นสนามอนุรักษ์นะครับ เมื่อเขากำหนดให้ f นะครับรูปของ y cos x ลบ สอง xy คูณอยู่กับเวกเตอร์ i บวกกับ สอง y sin x ลบ x กำลังสองคูณอยู่กับเวกเตอร์ j เราก็กำหนดเลยนะครับ ฟังก์ชันที่อยู่กับเวกเตอร์ i จะเป็นฟังก์ชัน f และฟังก์ชันที่อยู่กับเวกเตอร์ j จะเป็นฟังก์ชัน g อ่าเราก็ยกสูตรมาได้เลยจาก curl f by curl y จะต้องเท่ากับ curl g by curl x อ่าเราก็เอา f มาแทน เอา g มาแทนเป็นฟังก์ชัน อ่าเราก็ diff ปกตินะครับ ก็คือ diff f เทียบ y อะไรที่ไม่ใช่ตัวแปร y เรามองเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้น diff y กำลังสองได้ สอง y cos x เป็นค่าคงที่ได้ cos x ลบ สอง x เป็นค่าคงที่ และ diff y ได้หนึ่งอ่าก็ หนึ่ง คูณกับ สอง x ได้ลบ สอง x นั่นเอง ต่อไป diff g เทียบ x อ่าเราจะมองตัวแปรอื่นที่ไม่ใช่ตัวแปร x เป็นค่าคงที่ ฉะนั้น สอง y เป็นค่าคงที่ diff sin x ได้ cos x และ diff ลบ x กำลังสองได้ลบ สอง x นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายเท่ากัน เราสามารถสรุปได้ว่า f เป็น conservative นั่นเองครับ ต่อไปทฤษฎีบทที่สามนะครับเขาว่าถ้าอินทิกรัลเชิงเส้นนี้นะครับเป็นอิสระของวิถีจากจุด A ไปจุด B แล้ว เราสามารถหาผลลัพธ์ได้จาก phi B ลบกับ phi A หรือ phi จุดปลายลบกับ phi จุดต้นนะครับ และเราสามารถหา phi ได้จากสนามเวกเตอร์ F เท่ากับตัว del ดำเนินการอยู่กับตัว phi นั่นเองครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาดูโจทย์ปัญหาของเรานะครับ โจทย์ปัญหาของเราเรามีว่าจงหาอินทิกรัลเชิงเส้นของสนามเวกเตอร์ F โดยเขากำหนดสนามเวกเตอร์ F ว่า สอง x sin y คูณอยู่กับเวกเตอร์ i บวกกับ x กำลังสอง cos y ลบ สาม y กำลังสองคูณอยู่กับเวกเตอร์ j ฟังก์ชันที่อยู่กับเวกเตอร์ i เราใช้เป็นฟังก์ชัน f และฟังก์ชันที่อยู่กับเวกเตอร์ j เราใช้เป็นฟังก์ชัน g นั่นเอง เราบอกต่อว่าแล้ว c คือเส้นโค้งใดๆ จากจุดลบพายศูนย์ไปยังจุดห้าหนึ่งอ่าจุดลบพายศูนย์เราใช้เป็นจุด A และจุดห้าหนึ่งเป็นจุดปลายหรือจุด B นะครับอ่าเราจะแสดงวิธีทำก่อนอื่นเราจะต้องแสดงให้ได้ว่า f อ่าจะแสดงฟังก์ชัน f ของเราเป็น conservative นั่นเองครับ จาก diff f เทียบ y จะต้องเท่ากับ diff g เทียบ x นั่นเองอ่าฟังก์ชัน f ของเราคือ สอง x sin y ส่วนด้วยอ่าคือ y ต่อไปฟังก์ชัน g คือ x กำลังสอง cos y ลบ สาม y กำลังสองเราจะ diff เทียบ x อ่า diff f เทียบ y จะได้ สอง x เป็นค่าคงที่อ่า สอง x เป็นค่าคงที่ และ diff sin y ได้เป็น cos y ต่อไป diff g เทียบ x จะได้เป็น diff x กำลังสองได้ สอง x cos y เป็นค่าคงที่ ลบกับ สาม y กำลังสองเป็นค่าคงที่ diff ได้ศูนย์เพราะฉะนั้น สอง x cos y จะเท่ากับ สอง x อ่า สอง x cos y จะเห็นว่าทั้งสองฝั่งของสมการเท่ากัน ดังนั้น f ของเราเป็น Conservative นั่นเองครับ เมื่อ f เป็น conservative แล้ว เราต้องหา phi ได้อ่าเราจะหา phi จาก delta phi เท่ากับสนามเวกเตอร์ f โดยที่ให้ phi ของเรานะครับ อยู่ในรูปตัวแปร x y อ่าเราจะและจะได้ว่า curl phi by curl x เนี่ย เท่ากับ สอง x sin y จากจากตรงนี้ จากบททฤษฎีบทของเรา curl phi by curl x จะเท่ากับฟังก์ชันที่อยู่ในตำแหน่งเวกเตอร์ i curl phi by curl y จะเท่ากับฟังก์ชันที่อยู่ตำแหน่งเวกเตอร์ j และ curl phi by curl z จะเท่ากับฟังก์ชันที่อยู่ในตำแหน่งเวกเตอร์ k นั่นเองครับเพราะฉะนั้นอันนี้อยู่ในตำแหน่งเวกเตอร์ i ก็คือ สอง x sin y และ curl phi by curl y ต้องเท่ากับ x กำลังสอง cos y ลบ สาม y กำลังสองอ่าโดยจะให้อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ หนึ่ง และฟังก์ชันที่ สอง เราจะหา phi เราต้อง integrate อ่า integrate หนึ่ง เทียบ x จะได้เป็น integrate curl phi by curl x dx เท่ากับ integrate สอง x sin y dx อ่า integrate เจอกับ diff ได้ phi x y เท่ากับอ่าอันนี้ integrate เทียบ x เพราะฉะนั้น integrate สอง x จะได้เป็น สอง x กำลังสองส่วนสอง sin y เป็นค่าคงที่ และเนื่องจาก integrate ไม่มีขอบเขตเราจะบวกฟังก์ชันที่อยู่ในรูปตัวแปร y เข้าไป จะได้ diff มาเท่ากับฟังก์ชันเดิมนั่นเอง ต่อไป สอง เราจะเห็นว่า สอง สามารถตัด สอง ได้ เพราะฉะนั้นเราได้ phi x y นี้เท่ากับ x กำลังสอง sin y บวกกับ ny ต่อไปนะครับ เราจะ integrate สอง เทียบ y จะได้ integrate curl phi by curl y dy เท่ากับ integrate x กำลังสอง cos y ลบ สาม y กำลังสอง dy อ่า diff เจอกับ integrate ได้ x y phi x y อ่าต่อไป integrate เทียบตัวแปร y x กำลังสองเป็นค่าคงที่ diff อะไรได้ cos y คือ diff sin y และ integrate ลบ สาม y กำลังสองได้เป็นลบ สาม y กำลังสามส่วนสาม สามตัดสามได้อ่าและต้องบวกฟังก์ชันที่อยู่ในรูปตัวแปร x เข้าไปอ่าเราจะได้ phi x y เท่ากับ x กำลังสอง sin y ลบ y กำลังสามบวก wx หรือฟังก์ชันอยู่ในรูปตัวแปร x เราจะรวมผลลัพธ์มารวมผลลัพธ์จะได้ phi อ่า phi x y เท่ากับ เราจะดูตัวที่มันเหมือนกัน เราจะเอามาแค่หนึ่งตัวเท่านั้นก็คือ x กำลังสอง sin y เอามาแค่ตัวเดียว ต่อไป เนื่องจากมีลบ y กำลังสามตัวเดียว เราก็เอาลบ y กำลังสามมา และที่เหลือเราจะให้เป็นตัว c เมื่อ c เป็นค่าคงที่ นั่นเองครับ ต่อไป เราก็สามารถสรุปได้ว่าดังนั้น phi x y ของเราเท่ากับ x กำลังสอง sin y ลบ y กำลังสามบวก c โดยที่ c ของเราเป็นค่าคงที่นั่นเอง จากจุด A ของเราคือจุดลบพายศูนย์และจุด B ของเราคือจุด ห้า หนึ่งอ่าเราจะเลือกนะครับ แล้วเราจะเลือก c เท่ากับ ศูนย์ เพื่อที่จะให้คำนวณได้ง่าย เราจะได้ phi ฟังก์ชัน phi ของเรานะครับ คือ x กำลังสอง sin y ลบ y กำลังสามนั่นเองอ่าเนื่องจากนะครับ สนามเวกเตอร์ f เป็นอิสระของวิถี จากสูตรอินทิกรัลเชิงเส้นของสนามเวกเตอร์ f อ่า dr จากจุด A ไปยังจุด B นะครับ จะเท่ากับ phi จุดปลายหรือจุด B ลบ phi จุดต้นคือจุด A เท่ากับอ่า phi B จุด B คือจุด ห้า หนึ่ง ลบ phi A A คือจุดลบพายศูนย์นั่นเอง เท่ากับเราก็แทนค่าลงไปในฟังก์ชัน phi จะได้เป็น ห้ากำลังสองไซน์หนึ่งลบกับ y คือหนึ่งกำลังสามลบกับ ลบพายอ่าต่อไปจะเป็นตัวนี้ละ ลบพายกำลังสองไซน์ศูนย์ลบกับ y เราคือศูนย์แสดงว่าศูนย์กำลังสามฝั่งนี้ทั้งหมดเป็นศูนย์ทันทีอ่าเท่ากับ ยี่สิบห้าไซน์หนึ่งลบหนึ่งกำลังสามได้หนึ่งนั่นเอง เราสามารถสรุปได้ว่า อินทิกรัลเชิงเส้นของสนามเวกเตอร์ F dr ตามเส้นโค้ง C จะเท่ากับ ยี่สิบห้าไซน์หนึ่งลบหนึ่งนั่นเองครับ การประยุกต์ใช้ในด้านการคำนวณพลังงาน ในระบบเช่นแรงโน้มถ่วงหรือสนามไฟฟ้าเราสามารถใช้อินทิกรัลเชิงเส้นแบบอิสระของวิถีเพื่อหางานหรือพลังงานที่ใช้ในการเคลื่อนวัตถุ ตัวอย่างเช่นการยกของขึ้นจากพื้นโต๊ะไม่ว่าคุณจะยกตรงๆหรือยกทางอ้อม งานที่ใช้จะเท่ากัน